ค่ะ
ต่อต่อนะคะพักสอง
อืม พอเราทำเป็นภูแบบนี้ได้แล้วนะคะ
พักสอง
อ่ะมันเดินเวลาเดินอยู่ไหมคะ เดินอยู่นะคะอ่ะ
เวลาอยู่
แล้วก็มาเอาออกค่ะใส่ตรงเนี้ย
ไอ้ในไห้อ่ะ เนี่ยนะ
ไม่ใช่ค่ะ อันนี้นะคะ คุณยาย อันนี้นะคะ ของคุณยายนะคะ
ปากกาของหนู
พาไปชิมชิมเถอะแล้วสบาย
อืม ตรงกลางของน้องวาเนสซ่า อันนี้คือแก่จัดแล้วก็เม็ดเล็ก
อืมอร่อย
เนื้อเล็กเนื้อเยอะนะคะ ตั้งไว้แบบนี้ก่อนนะคะ อืม คุณยายอร่อยไหมคะ ให้ดูคุณยายหน่อย
อืมอร่อย
อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะอร่อยค่ะ
ทุเรียนระยองนะคะ อร่อย ทุเรียนแต่ละพื้นที่แต่ละจังหวัดไม่เหมือนกันนะคะ
อืมเหลืองใจเลยค่ะ
เราต้องกินให้มันครบทุกจังหวัดไปเลยนะคะ
แบบนี้นะคะ
ใช่ มีเยอะมาก อืม ชื่นใจ น้องวันนี้ดูน้องวันนี้มั่ง
อืมดูแล้วยังอยากกินขนมหวานเนี่ย
อืม
เดี๋ยว
อ๋อ
เยี่ยม